โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับวูคอง Channel เช่นเคยครับผมอยู่ในเกม เอ FC Mobile นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คอีกเช่นเคยครับผม ผมมีเพชรอยู่ สามพัน เพชรนะกับพอยเขียวสองพอยสองร้อยพอยนะครับผม แรกผมก็จะไปเปิด เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า นะครับของยูโร ชุดประจำวันนะทุกคน ไปครับไม่รอช้าครับผมอันแรกก็เปิดไปก่อนครับเกลือเปิดทิ้งไปก่อนครับ ดูที่สองครับ สามแสงทะแยงมุมเหมือนเดิมนะครับหนึ่งครับ สองครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ตัวดีไหม สามครับไปครับทุกคน อังกฤษมาครับผม เอส ที ครับแฮร์รี่เคนหรือเปล่าครับเนี่ย แฮร์รี่เคนครับผมเก้าแปดครับผม ได้อยู่นะทุกคนเก้าแปด ผมได้บ่อยมากนะแฮร์รี่เคนสองตัวสามตัวแล้วมั้งไปดู stat ครับผม ฝีเท้าเก้าสิบนะ เก้าสิบครับการยิงร้อยสาม การทำประตูร้อยเจ็ด โอเคครับทุกคนดีนะตรงเนี้ย ผมว่าดีนะ ผมว่าดีนะครับทุกคนทุกคนว่าไงทุกคนว่าดีไหม ส่วนผมน่ะดีนะครับทุกคน ไปครับก็เหลืออยู่สองร้อยพอยเขียวทุกคนผมจะไปเปิด ไอ แพ็คเอ โคปาอเมริกานะทุกคนที่ ชุดรวมประจำวันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะทุกคนแป๊บนึง เนี่ยครับเก้าสามบวกนะทุกคนไปดูกันครับว่าผมจะได้ตัวดีหรือไม่ดี มันขายไม่ได้นะทุกคน ไปครับ เนี่ยครับตัวดีเยอะนะครับไปดูครับว่าผมจะได้ตัวดีไหมวันนี้
ผมอยากได้เมสซี่นะทุกคนเนี่ยเมสซี่ครับมันไม่ออกให้ผมทุกทีไปดูครับว่าเมสซี่จะออกให้ผมไหมวันนี้ไปครับ อันแรกก็เปิดไปก่อนครับเกลือเปิดไปทิ้งไปก่อน เปิดเกลือทิ้งไปก่อนนะทุกคน อันที่สองครับสามแสงทะแยงมุมเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งครับ สองครับทุกคน สามครับไปครับไปดูครับว่าจะได้ตัวดีไหม เหลืองๆอย่างนี้ตำนานแตกครับทุกคนบราซิล ซี บี ใครครับเนี่ย ลูซิโอนะทุกคนเก้าแปด ว้าวผมหากองหลังอยู่พอดี มาถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับผม ดีแล้วผมไม่ต้องซื้อครับเอาไว้เล่นเลยดีกว่า ก็ต้องเอาไว้เล่นนะครับเพราะว่ามันขายไม่ได้ ไปครับไปดู stat กันดีกว่า ไปดู stat กันดีกว่าว่า ฝีเท้าเก้าเก้านะการตั้งรับร้อยสามถ้าพลังกาย ร้อยหนึ่งนะ โอ้ฟรีคิกทรงพลังด้วย การโหม่งทรงพลังด้วยทุกคน ผ่านเลยครับทุกคนตัวนี้เปิดได้พร้อมใช้งานเลยครับ เอาละครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมเพราะว่าเพชรก็หมดแล้วโทเค็นเขียวก็หมดนะครับ คลิปหน้าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำอะไร สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปแบบนี้คลิปแนวนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ